เป็นเรื่องราวที่พีคมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่งที่เธอนั้นได้ออกมาโพสต์คลิปรีวิวการไปตักไข่วันลอยกระทงในงานวัดแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเธอนั้นได้จ่ายเงินไป ยี่สิบ บาท แล้วก็ตั้งใจว่าจะได้รางวัลเป็นพัดลมกลับบ้านมา แต่ว่าสุดท้ายนะครับเห็นรางวัลที่ได้จริงๆแล้วทำเอาเจ้าตัวถึงกับตกใจจนทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับ โดยล่าสุดนะครับได้มีหญิงสาวรายหนึ่งออกมาโพสต์คลิปลงในช่อง TikTok นะครับรีวิวประสบการณ์การตักไข่ที่งานวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ในวันลอยกระทงนะครับพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าเมื่อเรากับเพื่อนตั้งใจไปตักไข่งานวัดเพื่อเอาพัดลมกลับมาก่อนเห็นสิ่งที่ได้ ซึ่งจากในคลิปก็จะเห็นได้นะครับว่าเธอกับเพื่อนได้ทำการซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวงานวันลอยกระทงที่วัดแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้จ่ายเงิน ยี่สิบ บาท เพื่อเล่นกิจกรรมตักไข่ดังกล่าวนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้พัดลมกลับบ้านมาเป็นรางวัล แต่สุดท้ายนะครับต้องบอกเลยว่ากลับพีคหนักกว่านั้นนะครับเพราะว่าเธอเปิดฉลากออกมาแล้วกลับได้หมายเลข เก้าเก้าเก้า ซึ่งของรางวัลนะครับก็คือตู้เย็น ซึ่งงานนี้บอกได้เลยว่าทำเอาทั้งคู่ถึงกับทำตัวไม่ถูกแล้วก็อึ้งเป็นอย่างมาก พร้อมกับแอบเครียดอีกด้วยนะครับว่าจะเอาของรางวัลนี้กลับบ้านยังไง ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตต่างรู้สึกเอ็นดูแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว โดยบางคนนะครับได้บอกว่าอุตส่าห์อยากได้พัดลม แต่กลับได้สิ่งที่ใหญ่แล้วก็เย็นกว่า รวมทั้งเข้ามาถามอีกด้วยนะครับว่าสรุปแล้วเอากลับบ้านด้วยวิธีไหน ซึ่งทางด้านของเจ้าของคลิปก็ได้เข้ามาตอบนะครับว่าตอนแรกก็ฝากเอาไว้กับวัด พอเช้าก็ไปรับกลับบ้านโดยขนใส่หลังรถกระบะนั่นเองครับ thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์